พี่เจมส์ว่าคดีคุณแตงโมเนี่ยทำไมคนไทยมันเอ๊ะกันจังเลย
เอ้า ผมว่าที่มันเอ๊ะเนี่ยมันน่าจะมาจาก คำให้การของ คนบนเรือเองนะ ผมมองงั้นนะ เพราะเวลาเขาพูดอ่ะเขาพูดไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้หลายๆครั้ง
คนบนเรือนี่คือคนขับเรือหรือผู้โดยสาร
ก่อนอื่นจอนนี่ แฟมิลี่ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงให้กับคดีพี่แตงโมนิดา นะครับเราจะติดตามกันไปยาวๆจนกว่าทุกอย่างจะจบ นะฮะไม่หยุด นะเพื่อตีข่าวนี้ ให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามกัน และช่วยกันเป็นกระบอกเสียงทวงคืนความเป็นธรรมให้กับแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงษ์นั่นเอง ไปฟังคลิปกันเลย Let's go.
ไม่รู้สิหลายๆคน
แสดงว่าทั้งขับเรือทั้งผู้โดยสารมันก็เอ๊ะหมดเลย
ใช่ พูดไม่ตรงกันหลายๆครั้งมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเมื่อความจริงพูดหลายๆครั้งมันก็เหมือนกันทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอพูดไม่ตรงหรือมีพฤติกรรมบางอย่างที่ ชวนสงสัยเช่น คุณกินไวน์ แล้วขับเรือ สมมตินะกินไวน์อยู่บนเรือคุณทิ้งขวดไวน์ทำไมทิ้งแก้วน้ำทำไม อย่างเงี้ย เขาอาจจะมีเหตุผลของเขานะแต่เราไม่รู้ไงว่าเหตุผลนั้นคืออะไร
ถ้ามันไม่มีอะไรก็ไม่น่าต้องโกหก
ครับ ใช่แต่เดี๋ยวก่อนทิ้งขวดไวน์กับทิ้งแก้วไวน์มันเป็นมูลเหตุจูงใจของการฆ่าคนยังไงก่อน
อืม แต่ว่าการทิ้งแก้วไวน์กับขวดไวน์คนก็อาจจะมองว่าไม่อยากโดนข้อหาเมาแล้วขับอันนั้นเขาอาจจะคิดอย่างนั้นไง
เออใช่ไหม
เขาอาจจะคิดว่าเรือเหมือนรถ
เออเออนี่ผมถึงถามอย่างนี้ว่ามันเกี่ยวข้องกับการตายไหมผมว่ามันไม่ได้เป็นมูลเหตุจูงใจของการตายหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหม
แล้วหลังจากแตงโมหล่นเรือทำไมแต่ละคนกลับบ้านกันล่ะ
เอ้า เขาอาจจะคือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่า อันนี้ผมแก้ตัวแทนเขาอ่ะ
<laughs>
<laughs> อาจจะคิดว่าแบบ เราอยู่เราก็คงจะไปช่วยอะไรเขาหาไม่ได้อย่างนี้ละมั้ง
ฮะ แต่เพื่อนเพิ่งหล่นเรือนะ
เอ้า ก็ไม่สามารถที่จะ ช่วยอะไรได้อะยังไงถ้าเห็นกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่แล้วผมจะว่ายลงไปช่วยเพื่อนอย่างนี้เหรอ
ไม่ไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้านก่อน
อันนั้นน่ะผมบอกอย่างนี้เราไม่ได้เป็นเขาเราก็เลยตอบแทนเขาไม่ได้ว่าเขาคิดยังไง
แล้วถ้าเป็นพี่เจมส์อ่ะ
ผมอยู่
อยู่เลยเหรอ
แม้ผมจะช่วยอะไรไม่ได้ก็ตามผมอย่างน้อยผมต้องอยู่
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอยู่มีคนหล่นลงน้ำแต่บังเอิญพี่เจมส์ยืนตอนเขาหล่นด้วยพี่อยู่ไหม
ผมอาจจะต้อง อันนี้ก็แล้วแต่ มีเหตุจำเป็นไหมถ้าผมมีเหตุจำเป็นผมก็คงไม่อยู่แต่ถ้าผมว่างๆผมคงอยู่อ่ะ
ก็คืออยู่นั่นแหละ
อยู่ถ้าว่างอ่ะอยู่แต่ถ้าไม่ว่างมีธุระผมก็ต้องไป
เผลอๆพี่เจมส์จะอยู่จนกว่าจะเจอด้วย
วันนี้มันแล้วแต่นะ
เออ
เพราะเรามันเลือดคนดีเยอะ
เออเรามันคนดีไงเออเราเดี๋ยวต้องอยู่จนกว่าจะเจอแต่นั่นคือเราไง
เออก็เป็นไปได้ ครับ
แล้วตัวพี่เจมส์คิดว่า ทำไมในมุมมองของทุกคนเนี่ยเขาถึงเชื่อว่าแตงโมเนี่ยถูกฆาตกรรม คือตอนนี้กระแสมันเป็นอย่างนั้นไง
ผมมองว่าด้วยการนำเสนอของหลายๆคนอย่างนี้ละมั้งแล้วก็แต่ละคนก็คือมี พลัง มีซอฟต์พาวเวอร์ในตัวเองอย่างเงี้ยพูดอย่างนี้ถูกไหมไม่ถูกมั้งอาจจะเป็นเรื่องว่ามีแฟนคลับมี FC นะครับมีการนำเสนอข้อเท็จจริงที่มันชวนฟังแล้วมันน่าจะเป็นไปได้อย่างที่เขาพูดคือจินตนาการแล้วมันเฮ้ยเป็นไปได้ว่ะอย่างนี้
จินตนาการ
ก็เลยจินตนาการไปได้ตามที่เขาเล่าให้ฟังไง
อืม
พอเขาเล่าเนี่ยมันเป็นฉาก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 นี้ใช่ไหมพอเราฟังแล้วเฮ้ยเป็นไปได้เว้ย ก็เชื่อ ว่ามันน่าจะมีการฆาตกรรมจริงแต่ ศาลเขาไม่ฟังอย่างนี้ไงศาลเขาไม่ดูอย่างนี้ นะครับในกระบวนการ ที่ศาลจะพิพากษาว่ามันมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น และจำเลยเป็นคนลงมือ ทำความผิดนั้น ศาลพิจารณาพยานหลักฐานหลายส่วนครับและพยานหลักฐานนั้นต้องต่อเนื่องช่วงโยงกันจนปราศจากข้อพิรุธสงสัยใดๆทั้งปวงนะครับจึงพิพากษาวินิจฉัยว่ามีการกระทำผิดขึ้นและจำเลยเป็นผู้ลงมือกระทำผิดนั้น นะครับถ้าเกิดไม่มีสองอย่างเนี้ยโอ้โหยาก นะครับที่ศาลจะวินิจฉัยเท่าที่ดูนะเอาตามสำนวนก่อน ประมาท บางคนประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายบางคนอาจจะ ยกฟ้อง ก็เป็นไปได้เพราะประมาทร่วมกันเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นนะ
อืม
ร่วมกันประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น
ประมาททั้งลำอะนะ
ร่วมกันประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นผมยังไม่เคยเห็นนะต้องมีคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนใช่กระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
กระทำการ
ต้องมีสักมีแต่ร่วมกันเนี่ย
โอ้
ไม่เคยมีไม่เคยเห็น
ก็เหมือนที่คุณแซนออกมาพูดบอกว่าตัวเองแค่นั่งโดยสารมาทำไมตัวเองถึงประมาท
ครับก็
ที่เขาพูดอะ
อารมณ์นั้นนะครับ
อารมณ์นั้นอะ
ใช่
อ่า
ก็แล้วแต่คือแล้วแต่ศาลท่านจะวินิจฉัยเนอะเพราะว่าผมมันไม่ได้เห็นสำนวนในสำนวนอาจจะมีพยานหลักฐานอะไรที่มันเชื่อมโยงหรือรับฟังได้ว่ามีการประมาทร่วมกัน อย่างเงี้ยเหรอมัน
เออ
ก็เป็นไปได้หรือไม่รู้
ก็เขาฟ้องไปอย่างนั้นน่ะก็เขาฟ้องไปอย่างนั้นน่ะ
แต่ว่าณวันนี้ สิ่งที่เขาพยายามทำกันอยู่เนี่ย พยายามทำเพื่อให้เห็นว่ามีการ ฆาตกรรมหรือเปล่าและการถ้าสมมุติว่าพิสูจน์ได้ก็ได้จริงว่ามีการฆาตกรรมจริง สำนวนฟ้องมาแล้วนะอย่าลืม
ใช่อะสิ
ศาลจะพิพากษาเกินกว่า คำฟ้องไม่ได้
อืม
นะครับอันที่หนึ่งก่อนเพราะไม่ได้มีการสืบสวนสอบสวนกันเลย ที่สำคัญไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาจำเลยในคดีอาญาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแก้ต่างให้ตัวเอง นะครับเพราะนั้นจะไป สมมตินะ ในการฟ้องว่าประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่ในทางพิจารณาได้ว่า เฮ้ยนี่ฆาตกรรมนี่ศาลก็ลงโทษไม่ได้ นะและ ที่สำคัญนะอัยการจะเอาพยานหลักฐานเข้าสู่สำนวนเนี่ยไม่ได้เลย เพราะไม่ได้สืบสวนสอบสวนไว้ แต่ ฝั่งของโจทก์ร่วมสามารถเอาพยานหลักฐานเนี่ยเข้าสู่สำนวนได้นะ
แต่อีกโจทก์ร่วมสืบพยานเสร็จยัง
ไม่รู้
สืบเสร็จแล้วจ้าโจทก์ร่วมสืบเสร็จแล้วจ้าอันนี้เขารอสืบจำเลย
เอาเหรอเอา
ปากสุดท้ายด้วย แล้วในฐานะคนเคยรู้จักเคยคุยกับคุณแตงโมพี่เจมส์คิดว่าพอมันผ่านหลังจากเหตุการณ์นั้นมา3 ปีเนี่ย
ครับ
พี่ว่า ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปอะไรยังไงบ้างไหมในความรู้สึกอะ
เปลี่ยนไปเรื่องในมุมไหนฮะ
ทั้งในแง่ว่าคนมาตามขุดคุยพยายามจะติดตามคดีนี้มีทั้งคนที่วิจารณ์ด้านสองด้านอะ
ผมว่าการติดตามอย่างมีสติดีนะ มันคือการวิเคราะห์พยานหลักฐานต่างๆได้ประโยชน์หมดนะถ้าเราเสพอย่างมีสติได้ประโยชน์หมด นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเสพเอาจนแบบโอ้ยใครมีความคิดเห็นแย้งคุณเข้าไปด่าเขาไม่ดี นะเดี๋ยวมันจะมีคดีตามมา
อืม
นะครับ บางคนอ่ะเดี๋ยวคุณต้องไปดูนะมีบางคนนะขุดบ่อล่อปลา หลอกให้คุณอ่ะไปด่าพอคุณด่าเสร็จปุ๊บตั้งเรื่องฟ้องเลยเรียกตังค์ มีนะทำไปเล่นไป
อืม โอ้ แล้วพี่เจมส์ว่าของคดีคุณแตงโมนิดาเนี่ย
ครับ
คุณแม่เขาเนี่ย เขายอมจบไหม
โหนี่เดาใจยาก
ทำไมใช้คำว่าเดาใจยาก
เอาเพราะถ้าเกิดว่าเขายกโทษอ่ะ เขาไม่โกรธแล้วอ่ะ ยกโทษให้ 100% อย่างเงี้ยก็คือจบแล้วไงมันจะไปอะไรเขาอ่ะ
แล้วทุกวันนี้
เขายกโทษเกือบ 100% แล้วมั้ง
เกือบแล้วเหรอ
เกือบ 100% แล้ว
เออ
เขารักอ่ะลูกเบิร์ดลูกอะไรนะลูกเบิร์ดลูกปอเขาน่ะ
ลูกเบิร์ดลูกปอ แล้วพี่เจมส์เชื่อว่าคดีแตงโมเนี่ยอันนี้สาระเลยนะมีการวิ่งเต้นคดีไหม
โอ้โห ถ้าวิ่งเต้นน่ะ เหรอ มันต้องวิ่งเต้น ผมว่า ไม่น่าเป็นไปได้นะ ในส่วนตัวผมนะ ไม่น่าเป็นไปได้
ทำไมพี่เจมส์ทำไมคดีนี้ถึงไม่กล้าวิ่ง
ถ้าจะวิ่งเต้นน่ะ สู้เอาตังค์ไปให้ผู้เสียหาย แล้วให้ผู้เสียหายเนี่ย
อืม
นะครับไม่ติดใจเอาความง่ายกว่า
อ้าวแม่ได้ไปแล้วนี่
ก็ได้ไปแล้วไงแล้วจะวิ่งเต้นทำไมอ่ะ
ก็เลยไม่ต้องวิ่ง
ถูก
หรือมันเป็นข่าวดังไม่มีใครกล้ารับวิ่ง
เป็นไปได้หมดครับ งานนี้ผมบอกว่าถ้าใครไปรับเงินนะ งานเข้าอ่ะ
พี่เจมส์ว่าถ้ามีคนรับเงินผ่านมา3 ปีเราจะไม่รู้ไหม
เป็นไปไม่ได้เพราะมันต้องเอามาตังมาใช้มั่งเหรอวะมันต้องเอาตังมาฝากมันต้องซื้อนู่นนี่นี่มั่งเหรอมันอั้นไม่ได้หรอกคนได้ตังมาใช่ไหมคนมีตังอ่ะ มันต้องโชว์พลังมั่งแหละ
อันนี้เราไม่รู้เลยว่ามันมีการวิ่งที่มีการจ่าย
มันก็พูดไปเรื่อยนะคือมันพูดได้แหละพูดได้คิดได้แต่ อย่าไปกระทบสิทธิ์เขานะไปพูดอย่างเงี้ยเขาเสียหายขึ้นมาก็ฟ้องเอานะ
เพราะตอนนี้เขาก็ล่อกันอยู่ไงเราก็คนดู
ใช่เราดูได้อย่างเดียวอย่างผมบอกไงดูอย่างมีสติ ดูแล้วเอาไป พัฒนาตัวเองนะครับ ดูแล้ววิเคราะห์คิดตามแยกแยะ ให้ได้
พี่เจมว่าทำไมประเด็นแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือมันถึงกลายเป็นประเด็นที่กลับมาจุดกระแสอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
นะครับ ผมคิดว่า ไม่ว่าจะคดีไหนนะ การที่มีกลุ่มบุคคลที่พยายามเรียกร้องความยุติธรรมที่ตัวเองเนี่ยเห็นว่ามันสังคมมันยังไม่ได้รับความยุติธรรมความยุติธรรมบิดเบือนหรืออะไรก็แล้วแต่เขาคิดนะถ้าเขาคิดว่าอย่างนั้นแล้วเขาลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมว่ามันก็ดีนะมันเป็นการตรวจสอบ อีกชั้นหนึ่งอีกรอบหนึ่ง สมมุตินะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
อืม
การที่ ขอให้ตรวจสอบเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของพลเมืองดีที่พึงจะกระทำ สังคมเนี่ยถ้าเกิดมีคนอย่างเงี้ยเยอะๆมันก็ดีนะแต่ต้องมีหลักเกณฑ์นะมีแนวทางที่มันรับฟังได้ในทางของกฎหมายนะไม่ใช่ไปเอาอะไรเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ดีอ่ะมันทำให้การทำงานของตำรวจหรือว่ากระบวนการยุติธรรมมันล่าช้า และท้ายที่สุด มันบั่นทอนกำลังใจในการทำงานของเจ้าที่ที่เขาทำโดยสุจริตนะ